อันนี้คือหอมแดงที่เราปลูกไปนะรวมแล้วก็ได้วันที่5นะคะวันนี้นะคะ ความยาวประมาณ3นิ้วเนาะ3นิ้ว3นิ้วครึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูหอมแบ่งกันนะคะ หอมแบ่งนี่แปลงถัดไปนะคะ อัตราการงอกเขาค่อนข้างจะช้ากว่านะคะ ช้ากว่าหอมแดงเล็กน้อยนะคะ จะสังเกตความสูงเขาจะเตี้ยกว่านะคะ ต้นสูงกว่าเยอะเลยนะคะ คลิปนี้ฟอนจะ พาปลูกหอมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังซาแล้วนะคะ ตรงขวามือนี่เป็นหอมแดงนะคะ ซ้ายมือเป็นหอมแบ่งนะคะ ทุกคนเนาะ หัวพันธุ์เนี่ยเป็นเราปลูกเองนะคะ แล้วเราก็ เก็บมาแล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์อันนี้เป็นเราไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ของเราปลูกเองเนาะนี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือหอมแดงนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะเขาจะเป็นหัวสีแดงๆแบบนี้นะคะ ส่วนหอมแบ่งเป็นยังไงคะเดี๋ยวเอามาโชว์นี่นะคะเราจะเปรียบเทียบนะคะ หอมแบ่งกับหอมแดง เวลาดูนี่ดูง่ายๆเองนะคะ ดูง่ายๆแดงเห็นไหมคะ ซ้ายมือจะเป็นหอมแบ่งนะคะ สีขาวขวามือก็จะเป็นหอมแดง อันนี้เราก็ทำการตัดจุกเนาะเดี๋ยวเราจะไปปลูกนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนปลูกเราต้องทำการตัดจุกก่อนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือตรงปลายของเขานั่นแหละออกนะคะ แล้วก็ลากด้วยนะคะ ลากด้วยเนาะ
ตัดออกให้มันเห็น
ตัดรากด้วยนะคะ แล้วก็ตัดตรงจุกด้วยนะคะ เราเตรียมแบบนี้นะคะ เตรียมหัวพันธุ์แบบนี้นะคะ ลองหาหอมแดงอันนึงนะคะ แล้วก็เอาทั้งนั่นแหละเอามาทั้งยวงนะคะ แล้วก็ทำการตัดเหมือนกันนะคะทำเหมือนกันเดะเลยนะคะ นี่นะคะ <coughs> นี่นะคะ หลังจากตัดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขวามือเป็นหอมแดง ซ้ายมือเป็นหอมแบ่งนะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เยอะตามที่เราต้องการแล้วเราก็ค่อยลงแปลงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปลูกกันเลยนะคะ นะคะ เราเตรียมแปลงไว้แล้วนะคะ ทุกคน2แปลงนะคะ เราก็จะปลูกแล้วนะคะ แปลงแรกเป็นหอมแดงนะ แปลงที่2เป็นหอมแบ่งนะคะ ทุกคนเนาะ เราก็เอาส่วนผสมของดินนะคะ ส่วนผสมของดินนะ เราก็จะเอาดินที่ปลูกสำเร็จนะคะ เอามารวมกับดินในแปลงนะคะ เพื่อที่จะให้หอมเราแบบว่า เจริญเติบโตได้อย่างไวนิดนึง เพราะว่าดินของเราเป็นดินแดงนะคะ ทุกคนเนาะ มันเป็นดินแดงเป็นดินเหนียวนะคะ ดังนั้นปลูกหอมถ้าจะให้ดีมันควรเป็นดินร่วนๆหน่อยนะคะวันก็เลยเอาดินสำเร็จนะคะ เอามารวมด้วยนะคะ เราทำการปลูกนะคะ ทุกคนเนาะวันก็ขอบอกเคล็ดลับในการปลูกพืชใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ควรจะปลูกนะคะ ให้แบบว่า ควรจะปลูกให้มันแบบว่าลึกๆเข้าไว้นะคะ ลึกเข้าไว้เพราะว่าพอมันงอกแล้วต้นจะได้ไม่ล้มนะคะ ทุกคนเนาะทุกพืชเลยควรจะย้ำแบบนี้เสมอเลยนะคะ นี่นะคะ เราตอนแรกเราก็จะวางเป็นจุดๆก่อนนะคะ วางตำแหน่งก่อนแล้วเราค่อยปลูกทีเดียวนะคะ นี่นะคะ เราก็ช่วยกันวาง ตำแหน่งก่อนนะคะ มันจะได้ปลูกแบบทีเดียวจบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ พอเราปลูกลงไปในดินแล้วนะคะ เราชอบหลงนะคะ ว่าเอ๊ะจุดนี้เราปลูกหรือยังนะคะ เพราะว่ามันจะหลงแบบนี้ประจำดังนั้นควรก็เลยออกแบบการปลูกแบบนี้นะคะ ก็เลยเวลาปลูกทำเป็นแถวๆนะคะ ปลูกทีละแถวไม่งั้นมันจะหลงนะคะ เพราะเราเคยเป็นมาแล้วก็เลยเอามาไว้เป็นประสบการณ์นะคะ เราพอเราเรียงเสร็จแล้วก็ทำการปลูกเลยนะคะ ทุกคนเนาะช่วยๆกันนะคะ นี่นะคะหนึ่งแปลง หอมแดงนะคะ แปลงนี้นะคะ เราก็จะกดลงไปลึกๆนะคะ ต้องเน้นนะคะ ลึกๆนะคะ เอาดินกลบไปเลยนะคะ แทบจะไม่ให้เห็นโผล่มาเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะกันต้นมันล้มนะคะ พอมันงอกแล้วต้นมันชอบล้ม ให้มันแบบว่ามิดลงไปเลยเนาะไม่เป็นไร พอเรารดน้ำแล้วน้ำมันจะกระเด็นกระดอนนะคะ ทุกคนเนาะแล้วมันก็จะดันขึ้นมาเองเนาะมันจะดันของมันมาเองตามธรรมชาติ ของพืชเนาะ หอมแบ่งนะคะ เราก็ทำการวางจุดไว้แล้วนะคะ หอมแบ่งนี้แปลงนี้เป็นหอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งเนี่ย ครูพร จะทำระยะห่างกว่านะคะ จะสังเกตว่าระยะจะห่างกว่าเห็นไหมระยะปลูกของเรานะคะ นี่นะคะ จะห่างกว่าหอมแดงเพราะอะไร เพราะว่าครูพรจะ หอมแบ่งนี้เราจะเอาไว้เป็น ต้นพันธุ์นะคะ คือเราจะเก็บหัวของเขาเป็นต้นพันธุ์รุ่นต่อไปนะคะ เราอาจจะแบ่งไป ถอนไปรับประทานบ้างนะคะ แต่ว่าค่อนข้างน้อยนะคะ เราจะเน้นกินหอมแดงซะมากกว่านะกินสดนะ คือหมายถึงที่บ้านเรานะคะ แต่ถ้าทั่วไปเนี่ยคนเขาชอบกินหอมแบ่งกันเนาะแต่บ้านครูพรชอบกินหอมแดงนะคะ ก็ถอนหอมแดงนี่แหละเวลาเขาเป็นต้นอ่อนนะเราก็จะถอนไปกินอันนี้คือหอมแดงเนาะ แยกกันนะคะ เป็นสองแปลงนะคะ นี่อันนี้คือยังทำไม่เสร็จนะคะ นี่คือหอมแบ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำต่อ นี่เพิ่งวางได้แค่นี้นะคะสองแถว ระยะให้ห่างเยอะๆหน่อย เพราะว่ากอเขาจะได้เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ เราจะเน้นให้เขาลงหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นหอมแดงเราจะค่อนข้างถี่เห็นไหมคะ ค่อนข้างถี่ เพราะว่าพอโตขึ้นมาเราก็จะถอน มากินสดเลยนะคะสำหรับหอมแดงเนาะ แล้วก็เอาไปทำผักดองด้วยนะคะ หอมแดงเนาะ แต่หอมนี่เราก็อาจจะถอนบ้าง แต่ว่าจะเน้น เอา หัวมันไปทำพันธุ์เนาะเน้นตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ เราคลุมฟางเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุมด้วยฟางแล้วก็รดน้ำเรียบร้อยนะคะ ทุกคน อันนี้คลุมฟางเพื่อรักษาความชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ให้เวลาเรารดน้ำ ไม่ให้ดินมันกระเด็นนะคะ ไป เลอะต้นพืชของเราต้นผักของเรานะคะ เราควรจะ คลุมฟางแบบนี้แต่อย่าคลุมหนามากนะคะ เพราะว่าหน้านี้หน้าฝนนะอากาศมัน อากาศชื้นนะคะ ดังนั้นเราก็คลุมแค่บางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะนี่นะคะ เรียบร้อยนะเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ การปลูกนะคะ พืชทุกอย่างครูพรจะใช้ หลักเดียวกันหมดนะคะ ก็คือหลังจากปลูกแล้วจะคลุมฟางแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าพืชชนิดไหนที่ควรจะคลุมหนาหรือว่าคลุมบางแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นฤดูกาลไหนนะคะ ถ้าเป็นฤดูแล้งเราควรจะคลุมฟางให้หนาๆเลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันแล้งนะคะ ต้องให้รักษาความชื้นให้มากๆ เท่าที่จะมากได้นะคะ ทุกคน อันนี้คือหอมแดงที่เราปลูกไป เมื่อวันที่ 22 นะคะ วันนี้ที่ถ่ายทำวันนี้นะ รวมแล้วก็ได้วันที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะ ต้นก็ งอกออกมาได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหอมแดงนะคะ ก็อัตราการงอกเขาก็ค่อนข้างเร็วนะคะ ค่อนข้างเร็วนะคะเดี๋ยวความยาวประมาณ 3 นิ้วเนาะ3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้คือหอมแดงแปลงนี้นะคะ ค่อนข้างถี่นะคะ เดี๋ยวไปดูหอมแบ่งกันนะคะ หอมแบ่งนี่แปลงถัดไปนะคะ นี่นะคะ หอมแบ่งเนาะหอมแบ่งก็อัตราการงอกเขาค่อนข้างจะช้ากว่านะคะ ช้ากว่าหอมแดงเล็กน้อยนะคะ จะสังเกตความสูงเขาเห็นไหมคะ เห็นไหมจะเตี้ยกว่านะคะ ประมาณน่าจะประมาณ2 นิ้วนะคะ2 นิ้ว แต่ถ้าเทียบกับ หอมแดงมันจะประมาณนี้นะคะ ความสูงเห็นไหมคะ เห็นหอมแดงไหมค่อนข้างจะสูงกว่านะคะ แต่พอดูหอมแบ่งนะคะนู่นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยดูใกล้ๆนี่คือหอมแบ่งนะคะ เนี่ย จะครูพรปลูกค่อนข้างห่างนะคะ เพราะว่าอยากจะเก็บหัวเข้าไปทำพันธุ์นะคะ ถ้าถี่เกินไปเดี๋ยวต้นเขาจะอาจจะไม่แตกกอ เท่าไหร่นะคะ มันถี่เกินนะคะเห็นความแตกต่างเยอะเลยทีเดียวนะคะ อัตราการงอกเขาจะไม่ค่อยเท่ากันแล้ว ใบเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ใบเขาก็จะเล็กเรียวกว่าหอมแดงนะคะ นี่นะคะ ดูใบเขานะคะ ดูใบเขานะคะ เห็นไหมคะ เล็กเรียวนะคะ เล็กเล็กนะคะ เล็กเล็กเรียว นี่หอมแดงเห็นไหมคะ จะต่างกันมากเลยเนาะ